สวัสดีครับผมเซ็กตุ้มแวร์ครับผม
สวัสดีครับผมพลอยชลวิทย์ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามา
วันสังสรรค์ครับผมโอ้ย
ปามปาม
ปามปามปามแต่นะ โป๊ะ
ไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
เหมือนจะไม่ชอบเพลงนี้เหมือนจะไม่ชอบเพลงนี้ ถ้าเต้นของเราไม่มีตายตัวฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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  ดูพี่ชายผมดูฮะไอ้
บอกมึงส่งมาให้กูแล้วผมสายเต้นน้อยๆแต่บักแซกนี่เขาเรียกว่าเปิดฟลอร์กลางเวทีให้แซกเต้นเลย
ท่าเต้นที่กำลังมาเลยตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนแบบซ้อมไปเลย มันจะฮิต ไปทั่วประเทศ 1 2 3
นี่แหละเป็นท่าเต้นสุดมันแต่จริงต้องใส่ feeling ไปด้วยนะการเต้นเนี้ย
เอาไหนทำให้ดูหน่อย
ต้องสะบัด
อันนี้ไม่ต้องระวังทางด้านขวาเลย
ครับ
ระวังหน้าระวังหน้าไว้เลยระวังหน้า
ถ้าสังสรรค์แต่ก่อนผมอยู่ที่อีสาน
หมอลำเต้นยังไง
ใช่ เฮ้ยมันต้องสักท่าสิ
มีจริง
ไปพี่พิมเขาไม่ใช่สายเต้นปกติเขาจะโยก
แค่นี้
จริงๆแล้วมันไม่ได้ fix เนาะมันอยู่ที่ feeling เมื่อกี้ถ้าท่านี้ไป
ไม่เป็นเลยกระโปรงแคบด้วยนะ แล้วตอนแรกทำเหมือนเขินด้วย
โอ้โหคือเราเป็นคนไม่ค่อยเต้นอยู่แล้วไง
อันนี้คือให้เราเต้นเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
พี่ตามคือใครพี่ตาม
ทำไม
5 4 3 2 1 โอ้ยอันนี้ หนูว่าพี่ตามชนะ โอ้พี่ตามชนะแล้วอย่างเงี้ย
จัดไป
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่ผิดหวังที่เป็นน้องพี่ สุดยอด
ของผมไม่ต้องมีเพลง
ครับผมร้องเองด้วยเลย ของผมเพิ่งเข้ามาในหัวเมื่อกี้เลยผมว่าเข้ามาในหัวคนไทยตอนนี้แล้วออกไม่ได้เลยจิมนำจุมมาจุมนำจิมมาจิมนำจุมแล้วก็จุมนำจิม
จิมนำจุมแล้วก็จุมนำจิมมาจิมนำจุมแล้วก็จุมนำจิมมาจิมนำจุมแล้วก็จุมนำจิม
มีอยู่สองท่อนออกจากหัวไม่ได้สักที จิมนำจุมแล้วก็จุมนำจิมจิมนำหน้าหน้าตันออกจากหัวไม่ได้แล้วทีเนี้ย
เนี่ยแล้วก็มาป้อนอะไรให้กูไม่รู้เลย
ก็ฝากติดตามรายการวันสังสรรค์นะครับที่ศิลปินช่องวัน31นะครับมาสร้างความสุข เนื่องในโอกาสพิเศษส่งท้ายปีให้กับแฟนๆช่องวัน31
สนุกมากมากแบบมากมากมากเต้นไม่หยุดเพราะเพลงสนุกมากจริงๆแล้วก็ทุกคนก็เฮฮาปาร์ตี้มากค่ะทุกคนต้องดูนะคะต้องดูให้ได้
เรียกได้ว่าเตรียมตัวเต้นกันตามได้เลยครับผมความสนุกเราอัดแน่นอัดเต็มมาให้ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ
หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็มีความสุขกับโชว์ดีๆของพวกเรานะครับ
มีความสุขกันแน่นอน
ก็ยังไงก็ฝากวันสังสรรค์ด้วยนะคะ
สนุกไปด้วยกันนะครับ